ขอนแก่นครับขอนแก่น กำลังจะถึงขอนแก่นพอดีอุบัติเหตุร้ายแรงเลย สะเลยล่ะเต็มถนนเลยครับ รถเก๋งส้นมอไซค์ เบิ่งร่องรอยเลยครับปื๊ด นี่รถข้างหน้านี่ส้น พังยับ มอไซค์ติดล้อเลย
รีวิวทุกอย่างจากการเดินทาง โดยหม่างรักหมู่
สวัสดีเช้านี้ที่กาฬสินธุ์ ครับ ตอนนี้เฮาอยู่บนถนนสาย12เป็นเส้นตัดใหม่ระหว่าง มุกดาหารคำชะอีแล้วก็มาสอดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ เส้นนี้มันก็สิไปออกขอนแก่นเลยครับนี่เป็นทางตัดใหม่เป็นถนนยุทธศาสตร์เลย เฮาสิมาเบิ่งกันว่าทาง วงแหวนสะพานวงแหวน มาเลียงเมืองนี่ ว่าไปฮอดไสแล้วการก่อสร้างเพราะว่า บ่ได้มาตั้งหลายเดือนครับครึ่งปีแล้ว ว่ามันสิมีความเปลี่ยนแปลงจังใดเกิดขึ้นแน่ซั่นเด้ว่าสิไปรีวิวให้เบิ่งครับ ครับมาเดินทางไปเลยครับตอนนี้ กำลัง หันหน้าไปทางขอนแก่นครับ มาจากมุกดาหารนครพนมพุ่นล่ะ นี่มาฮอด สี่แยก ไปกรมพระราไสยไปร้อยเอ็ดล่ะขวาที่เข้าเมืองกาฬสินธุ์ ตรงไป มันก็สิไปออกย่างตลาดขอนแก่น เท่าๆที่เห็นนี่ สะพานข้ามแยกเรียบร้อยแล้วครับบ่ได้มาหลายเดือน เมื่อก่อนผมเห็นกำลังขึ้นตอหม้อกำลัง เสร็จภายในบ่ถึงปีเลยครับผมเบิ่งแล้ว ใช้การได้แล้วครับ เลี้ยวซ้ายมันสิไปถนน214ไปออกร้อยเอ็ดพุ่นล่ะครับ ไปอำเภอกรมพระราไสย ถ้าเฮาลอด เลี้ยวขวาลอดใต้สะพานไปนี่มันก็สิเป็น เข้าในเมืองตัวเมืองกาฬสินธุ์ครับมันก็สิเป็นทางเส้นนี้มัน ออกนอกเมืองกาฬสินธุ์นะมันสิบ่ไปทางสกลนะครับนี่ออกมานี่ โอ้สร้างเร็วครับ บ่โดนเลยบ่พอฮอดปีได้แล้วเลยนี่ผมมา เมื่อก่อนมายังได้กลับรถใต้สะพานไปนี่อยู่ อันนี้แล้วแล้วถือว่าเร็วเติบ เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ สะพานทางหน้าอีกครับวงแหวนทางหน้านี่หม่องที่ว่าเขาเฮ็ดออกมาจากเส้นหลัก เส้นมาจากขอนแก่นสิที่เข้าในเมืองเขาเฮ็ดแยกออกมานี่แหละครับ แต่ว่าหม่องหันขึ้นจะโดนแล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่า สิแล้ว หรือจังใดไปเบิ่งกันครับ เฮาก็กำลังมุ่งหน้าไปพุ้นล่ะ ขอนแก่นพุ้นล่ะ จะเห็นได้ว่าเส้นที่แล่นอยู่นี่เป็นเส้นเก่าครับ เป็นทางเลนสวน นี่มันสิผิวถนนสิบ่เรียบปานใด แต่ว่าเส้นขวามือเฮานี่ เส้นรถแล่นสวนมานั่น เป็นเส้นใหม่ครับ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่เลย เฮ็ดเป็นทางสี่เลนนั่นล่ะ ควบกับเส้นนี่ แต่ว่าเส้นเก่าก็ยังบ่ทันปรับปรุง เต้นอยู่เห็นบ่ สะพานข้ามลำปาวเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้ว ลำปาวมันสิวนมาจากพุ้นล่ะ เมื่อก่อนเป็นเลนสวนเด้ ข้ามมานี่เป็นเลนสวน ทางนี้บ่ทันเฮ็ดอยู่ ทางขวามือ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เร็วเติบครับ บ่ทันพอปีอยู่ จากบ่ได้มาโดน ซึ่งทางหน้านี่สิเป็นวงแหวนที่ว่าผมว่าล่ะ วงแหวนใหญ่ที่เพิ่นเฮ็ด นี่แหละ จุดนี้ล่ะที่ว่าสิแล้วบ่แล้วน่ะ ไปเบิ่ง โอ้ บ่น่าเชื่อว่าแล้วแล้วครับ วงแหวนอยู่นี่แล้วแล้วครับ พุ้น เป็นวงแหวนใหญ่แล้วแล้วครับ ทางเลี่ยงเมือง เฮาก็สิตรงไปยางตลาดพุ้นครับ ไปเชื่อมกับเส้นหลัก เส้นเก่า เส้นเก่าพุ้นแล่น รถใหญ่แล่นอยู่ ครับ เป้าหมายก็คือขอนแก่นพุ้นล่ะ ยางตลาดพุ้นล่ะครับ ไปต่อครับ ก่อนอื่นต้องหาแนวฮองท้องก่อนครับ จอดแถวนี้ล่ะ แหนมจักบาทครับ แหนมนี่
40 ครับ
เอาชุดหนึ่งครับ อันนี้เด้ ปอเปี๊ยะ
40 คือกัน
40 เอาแต่แหนมนะครับ ชุดละ 40 มาซื้อประจำได้ผ่านมา เออ ปอเปี๊ยะกับแหนมเนาะ แหนมทอด ไฟแดงขอนแก่นเลี้ยวไปชัยภูมิเข้าในเมืองขอนแก่นนี่ก็บ่ธรรมดาเด้ครับนี่ กำลังสิขึ้นตอม่อคือกันนี่ สงสัยสิเฮ็ดสะพานข้ามแยกเลยนี่ บ่ได้มาโดน จำบ่ได้เลยครับ หม่องนี้เป็นป่าไม้นี่ ทางข้างนี่ เดี๋ยวนี้แปนเบิด เบิ่งเอาครับ เพิ่นกำลังก่อขึ้น ตม. เป็นทางข้ามแยก เป็นทางเลี่ยงเมือง ไปอุดรพุ้นล่ะครับ ชุมแพ เลี้ยวซ้ายทางหน้า โอ้ บ่ได้มาโดน เปลี่ยนไปหลายครับเส้นนี้ เผลอบ่ได้แป๊บเดียวเลยครับ ไม่ธรรมดาแล้วเมืองขอนแก่น
กะเหลืออีกบ่ไกลครับ สิฮอดหน้างาน ส่งงานแล้วกะสิได้เดินทางไปเยี่ยมบ้าน เพราะว่าบ่ได้มาเยี่ยมบ้านในรอบ 3 เดือนแล้ว แต่งานผ่านมาก็เลยสิเข้าบ้านจักหน่อยซั่นเด้ เดี๋ยวสิหาใหม่ๆ มานำเสนออีกครับ